สวัสดีครับ วันนี้ทาง BPO Channel นะครับ ก็มา นำเสนอแล้วก็รีวิว สินค้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเบ็ดฟูดูฮุกนะครับผม เป็นเบ็ดแบรนด์สัญชาติ ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงกล่องฝากล่องก็จะมี แผนที่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้แบรนด์นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เป็นเบ็ดที่คุณภาพสูงอีก แบรนด์หนึ่งนะครับตัวนี้ รุ่นที่จะมาแนะนำนะครับ เป็นรหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รุ่นนี้มีนำเข้ามาจำหน่ายอยู่ห้าเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เป็นเบ็ดทรงชินุตูดรูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูนะครับว่า ตัวเบ็ดหน้าตาเป็นยังไงนี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นชินุ ก้านก้านจะไม่หนามากนะครับ เบ็ดจะออกแนวเฉียบๆนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับตกปลาเกล็ดนะครับผม มีความคมนะครับ ตัวเบ็ดบางนะครับ เบานะครับ ก็จะไม่ทำให้ ตัวเหยื่อนะครับ น้ำหนักเพิ่มตัวเหยื่อเยอะนะครับ ตัวนี้เบ็ดจะค่อนข้างเฉียบนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นตูดรูนะครับ จะผูกง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ made in Japan เลยนะครับ นี่ ลองหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ราคาปลีกซองละ หกสิบบาทนะครับ จำนวนก็ไม่ไม่ได้น้อยเลยนะครับ นี่หกสิบบาท เบอร์หนึ่งนี่สิบเจ็ดตัวนะครับผม ก็จำนวนก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับ แต่ว่าจะอยู่ประมาณสิบ หกสิบเจ็ดตัวนะครับ ก็จำนวนก็ถือถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ เบ็ดแบรนด์ดังนะครับ หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองหาซื้อลองสอบถามได้ตามร้านค้าชั้นนำได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ